สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับเคยได้ยินคำว่า หลักการซื้อวัวเนี่ย พี่น้องเนี่ย ใช้หลักการแบบไหนฮะ แล้วเคยได้ยินคำว่า ไม่ใหญ่ให้สวย ไม่สวยให้ท้องนะครับเคยมีคนแนะนำผมนะฮะสามคำนี้พี่น้องครับ สมัยผมเข้าวงการใหม่ๆนะฮะต้องขอขอบคุณ คุณพี่ท่านนั้นด้วยนะครับที่ สามคำนั้นนะฮะใช้ได้จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วนี่ข้างหลังผมนี่ก็คือ คำตอบนั้นนะฮะที่ผม <coughs> ได้ เรียนรู้มานะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ย สามคำนั้นอยู่ที่คอกนี้แล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า <coughs> ไม่สวยให้ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ท้องมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนเอาละครับไปติดตามกันครับ ครับผมนี่ก็คือ ไม่สวยให้ใหญ่นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมว่าสวยด้วยนะพี่น้องนะเอาละครับ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ไม่สวยให้ใหญ่นะฮะก็คือตัวนี้นั่นแหละนะครับพี่น้องครับส่วนสูงนะฮะ วัดคร่าวๆนะครับ ตอนช่วงท้ายนะครับนะ จากพื้นนะฮะสุดถึงท้ายเนี่ย ประมาณ165พี่น้องครับ165นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็170บวกแล้วครับตั้งแต่พื้นถึงตะโหนกนะครับ เป็น บาร์มันขาวนะครับไม่โบ๊ทด้วยนะฮะ ไม่โบ๊ทนะครับตัวนี้แต่ว่า สูงใหญ่ยาวแล้วก็ลึกนะฮะอาจจะดูเต็มจอเลยทีเดียวเนี่ยครับ เต็มจอเลยผมต้องถอยไกลๆหน่อยเพราะว่าวัวตัวนี้ ใหญ่มากๆพี่น้องนะฮะ เป็นบาร์มันลูกผสมนะครับ เพิ่งจะได้รับการตีเบอร์ นะฮะจดเป็น F1 นะครับ เนี่ยฮะขาหน้าร่องรอยการตีเบอร์นั่นคือเลข1นะครับ หมายเลข20นะครับ มาดูด้านหลังกันนะฮะใหญ่ยังไงมาดูนะฮะให้ดูตั้งแต่โคนหางไล่ตั้งแต่โคนหางลงมาพี่น้อง ไล่ตั้งแต่โคนหางลงมานะครับ ใหญ่ นะฮะ กล้ามเนื้อสมส่วนดีครับตัวนี้ สมส่วนมากๆเนี่ยฮะ ไล่ลงมาถึง นมนะครับสี่เต้าสวยๆสี่หัวสวยๆนะครับ ผู้หาง เกือบถึงพื้นพี่น้องนะฮะ กระทู้ขาแข้งขา ข้อขาใหญ่ตามตัวทรงพลังเลยทีเดียวนะครับ นะฮะด้านข้าง ใหญ่มากพี่น้องนี่ฮะดูข้อขาดู เล็บเท้านะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะฮะเอาให้ดูกีบเท้านิดนึงนะครับ นะตัวนี้ ยังดุอยู่นะครับเพราะว่า ลูก ยังไม่หย่านมนะครับลูกเพิ่งได้ประมาณเกือบ4 เดือนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลูกสาวของเขานะรอสักครู่เอาเรื่องแม่เขาก่อนเอาเรื่อง ไม่สวยให้ใหญ่ก่อนนะฮะ หลายคนอาจจะมองว่าไม่สวยเพราะว่า เขามีเขานะไม่ได้ทำเขาตั้งแต่แรกนะครับ สีก็ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเป็นเทาโบ๊ทนะครับเป็นวัวขาวธรรมดาก็จัดได้ว่า ไม่สวยก็ได้น่าจะพูดแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ ลักษณะเขาได้คือใหญ่นั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่1ในการเลือกซื้อวัวนะฮะวันนี้ผม มาแนะนำเลยนะครับ ไม่สวยให้ใหญ่นะจบนะครับ ไม่สวยให้ใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะทีนี้ ไม่ใหญ่ให้ท้อง ก็อยู่ที่นี่อีกอ่ะพี่น้องครับเนี่ยฮะตัวนี้ท้องแล้วนะครับ ตัวนี้ท้องแล้วด้วยนะประมาณสัก มีการตรวจท้องนะฮะตั้งแต่ เขาติดตั้งแต่ประมาณ35 วันนะตรวจเจอแล้วนะหมอยืนยัน confirm ว่าท้อง KF31 นะครับตัวนี้นะฮะ ก็รอลุ้นดูลูกเอานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูลูกของเขาบ้างนะฮะ วัวเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะครับเนี่ยฮะเดินมาแล้วเนี่ยครับ วัวเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะครับ ตัวนี้ลูก SK520 นะครับ SK520 เป็นไงบ้างพี่น้องขอคนละ1คอมเมนต์เลยนะฮะตัวนี้ ใกล้ๆ4 เดือนนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะฮะเนื้อตัวยังเปียกอยู่เลยเนี่ยครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ จุดเด่นคือเรื่องของสีนะครับ เรื่องของสีมาแน่ๆนะครับ เรื่องของสีมาแล้วแล้วก็หน้าตา สะสวยเลยทีเดียวนะฮะ ใบหูนี่โบ๊ทตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ความสูงแน่นอนครับ ดูแม่เขาเลยนะฮะ เรื่องความสูงไม่ต้องกลัวตัวนี้เม็ดสีมาความสูงมานะฮะ ข้อขามา รออย่างเดียวคือ รอให้เขาโตนะฮะแล้วก็ ดูกล้ามเนื้อรอดูกล้ามเนื้อของเขานะครับ ช่วงท้ายเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายกัน นี่คือขาหลังนะครับ ช่วงท้ายก็กำลังมาเหมือนกันนะฮะ กำลังมาเลยตัวนี้ กระซิบเบาๆนะครับมีคนมา ให้ราคาไว้แล้วนะครับแต่ว่าผม ยังไม่ใจอ่อนนะครับ ผมยังไม่ใจอ่อนนะฮะเนี่ยฮะ ดูครับ ก็10ขึ้นนะครับที่มาให้ไว้แต่ว่าผม อยากจะ ลองเลี้ยงเข้าไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับผมอยากจะดู ความ เจริญเติบโตของเขานะฮะเรื่องความย่น นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับดู แผงคอนะครับ หน้าตาสะสวยเลยทีเดียวนะครับ ครับผมกลับมาที่ คำว่าไม่สวยให้ใหญ่อีกสักรอบหนึ่งนะฮะ พี่น้องคงจะสงสัยว่า ไม่สวยให้ใหญ่แล้วราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ หัวข้อนี้นะฮะคอนเทนต์นี้นะครับ ในเรื่องของราคา เราจะไม่ได้เน้นลงไปลึกมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราดูที่ลักษณะนะครับดูที่ว่าไม่สวยให้ใหญ่อ่ะ นะครับราคาก็ หลัก10ขึ้นนู่นนะครับนะไปปลายเลย นะครับ หมายถึงว่าแม่กับลูกเขานะครับตอนที่ซื้อมานะครับนะ ตอนที่ซื้อมาก็นู่นนะครับ10ปลายๆ นะครับ เรื่องราคา ก็ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือ นะฮะ ใครสนใจ อยากจะยกไปต่อ ก็ยินดีนะครับยินดีโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่า ต้องเอาลูกเข้าไปด้วยเอาแม่เข้าไปด้วยเพราะว่ายังไม่หย่านมนะครับผมยังไม่หย่านม หรือถ้าสนใจลูกอย่างเดียวก็ต้องรอให้หย่านมก่อนนะครับ ยังไงก็โทรมาคุยกันได้แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปเปิดราคานะพี่น้องเผื่อได้พูดเผื่อไว้ว่าใคร สนใจอยากจะขอแบ่งก็ยินดีเลยนะครับไม่ได้ว่า นะครับลองสอบถามเข้ามาได้ครับผม เอาละครับเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ครับผมมาดูสีแดงกันบ้างนะครับ นี่ก็ อยู่ในคำตอบนั้นเลยนะครับอยู่ในคำถามนั้นเลย ไม่สวยให้ใหญ่นะฮะไม่ใหญ่ให้ท้องแต่ว่ามันอยู่ในนี้หมดนะครับ ในสายตาของผมคือตัวนี้ สวยมานะครับใหญ่ก็มานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท้องด้วยนะครับ นี่แหละฮะ เคยไปทำคลิป หลายๆคลิปนะฮะเคยไปทำคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์นะฮะพยายามแนะนำพี่น้องเกษตรกร FC เนี่ยวิธีการซื้อวัวนะครับว่าจะต้องเลือกยังไงจะต้องดูยังไงนะครับ นี่ฮะ ตอบโจทย์เลยวันนี้ ใหญ่สวยท้องนะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นะฮะใคร คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะ ความสูงตัวนี้อยู่ประมาณ150นะครับอยู่ที่ประมาณ150เป็น F1 เหมือนกันนะครับเป็นวัว F1 เหมือนกันท้อง4เดือน นะครับ ท้องแล้ว4เดือน KF31 นะครับตัวนี้ รับประกันท้องนะฮะ ครับดูหน้าตาชัดๆนี่ครับ เป็นไงบ้างพี่น้อง สวยไม่สวยคอมเมนต์เข้ามาได้นี่ครับ กีบเท้าข้อขานะฮะ ชีสกระชับ สวยทุกส่วนเลยตัวนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้สวยทุกส่วนแต่ว่านะครับ นมจะมีติ่งนิดนึง ตรงนี้นมมีติ่งนะครับ ใครที่คิดว่า นม5หัวเป็นตำหนิก็คงต้องปล่อยผ่านนะครับแต่ถ้าใครคิดว่า นมหัวที่5นะครับไม่เป็นตำหนิก็ นี่เลยครับตอบทุกโจทย์เลยตัวนี้นะฮะ ใหญ่ สวย ท้องนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ต้องเลือกซื้อวัว แบบนี้นะครับ นะฮะต้องเลือกซื้อวัวแบบนี้เอาละครับถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ถึงนะฮะ มี หลักหมื่นก็ซื้อในราคาหลักหมื่นนั่นแหละครับอย่าไปฝืนตัวเองอย่าไปทำให้ตัวเองบาดเจ็บนะครับหรืออย่าไปทำให้ตัวเองติดลบ นะฮะมีน้อยก็ค่อยๆสะสมไปนะครับสักวันหนึ่งเราก็อาจจะได้เป็นเจ้าของฟาร์มเลือดร้อยอย่างเขาบ้างก็ได้หรือว่าอาจจะได้เป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่ๆที่มีวัวเยอะๆนะครับ ก็ฝากถึงมือใหม่ล้วนๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับมือเก่า นะฮะที่มีประสบการณ์นะครับก็สามารถแชร์ประสบการณ์ของท่านนะฮะ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะว่าการเลือกซื้อวัวของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะท่านซื้อวัวอย่างไรนะครับส่วนพูดจาภาษาวัววันนี้นะฮะ บอกได้เลยว่า ใหญ่สวยท้อง อยู่ที่นี่หมดเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับ คลิปการแนะนำการซื้อวัวในวันนี้นะครับ จำง่ายๆเลยนะครับพี่น้องครับ ไม่สวยให้ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ท้องนะฮะ นะครับไม่สวยให้ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ท้อง นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเป็นการแนะนำนะฮะในการเลือกซื้อวัวของมือใหม่นะครับส่วนคลิปต่อไปนะฮะสำหรับ คอกนี้นะฮะจะมา แนะนำวิธีการ ทำคอกนะครับแนะนำวิธีการทำคอกวัวว่ามือใหม่เนี่ยควรจะเลือกทำคอกแบบไหนนะฮะควรจะ ใช้เหล็กยังไงวางแผนยังไงเดี๋ยวมาดู ติดตามรายละเอียดในคอนเทนต์ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่า ชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ